เองด้วย
แล้วเขาบอกคุณไม่ได้ไปเซ็นช่องเซ็นชื่อคืออะไร
คือบางอย่างในการเลื่อนขอเลื่อนพนักงานสอบสวนเขาต้องเซ็นเองครับ
อ่า
มันไม่ใช่หน้าที่ของทนายความที่จะต้องไปเซ็น
และเรียกเขาแสนห้าใช่ไหม
ครับเรียกแสงห้ามีสองคดีครับพี่
อ่าสองคดีคดีเจ็ดหมื่นห้า
ครับ
อ่าแล้วถึงเวลาเสร็จปุ๊บยังไงฮะ
ก็คือเขาอยู่ดีๆเขาก็มาบอกเลิกผม หาว่าผมไม่ค่อยไปโบ๊ะบ้าไม่ค่อย
อดีตดาราโบราณโบราณคนนั้นใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ คืองานบางอย่างมันได้ทำไปแล้วได้มีการประสานงานทั้งฝั่งของผู้ผู้เสียหายเองอะไรคุยกันหมดแล้วครับ
เขาบอก อืม
แล้วอยู่ดีๆเขาก็มาชักปลั๊ก